ต้องบอกว่าเรื่องของคุณฌอนเนี่ยก็เงียบไปสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาเป็นข่าวใหญ่อีก เพราะว่าคุณฌอนก็วันนี้เดินทางมาพร้อมกับทนายนะคะ มาที่สภ.ปากเกร็ดค่ะนำทั้งเอกสารหลักฐานทางการเงินต่างๆ มาให้ปากคำนะคะ ก็ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจค่ะ แล้วก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลยนะคะ วันนี้คุณฌอนต้องบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ มาถึงสภ.ปากเกร็ดเนี่ยค่ะ ก็เดินทางเข้าพบกับสารวัตรสอบสวนที่สภ.ปากเกร็ดนะคะ มาให้ปากคำหลังจากที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ครั้งแรกไม่ได้เดินทางมาเป็นการส่งตัวแทนมาแทนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็เดินทางมาเองค่ะ กรณีของคุณฌอนเนี่ยคนที่ไปดำเนินคดีนะคะ ก็คือนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะทนายความ แจ้งความดำเนินคดีในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และพรบคอมควบคุมการเรี่ยไรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ท่าทีสีหน้าสีตาของคุณฌอนวันนี้เนี่ยสื่อก็ไปจับตากันนะคะ ช่วงการให้สัมภาษณ์เนี่ยขออภัยค่ะ ช่วงการสอบปากคำเนี่ยนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเข้าไปตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ จนถึงช่วงเย็นเนี่ยเพิ่งจะเสร็จนะคะ ก็การสอบสวนเป็นไปอย่างเคร่งเครียดเลยนะคะ เขาบอกว่าสอบเครียดแล้วก็สอบนานด้วย หลังจากนั้นคุณฌอนก็เดินออกมาพบปะกับเรียกว่ากองทัพสื่อมวลชนค่ะ ที่วันนี้เนี่ยไปรอเพื่อจะสัมภาษณ์คุณฌอนเกี่ยวกับประเด็นต่างๆนะคะ วันนี้พอให้ปากคำเสร็จแล้วคุณฌอนก็ออกมาพบกับสื่อมวลชนนะคะ บอกว่าวันนี้รวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมาก มาชี้แจงกับทางพนักงานสอบสวน บอกว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็บริสุทธิ์ใจมาตลอด เอกสารวันนี้ที่นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นเอกสารทางการเงินทั้งหมด ที่เริ่มในการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นบัญชีไหนก็ตามบัญชีส่วนตัวบัญชีกองทุนเพื่อช่วยเหลือสังคมในเรื่องที่เกี่ยวกับไฟป่าและสิ่งแวดล้อม ก่อนที่จะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อจะให้ปากคำค่ะ ในวันเดียวกันนี้นะคะ ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็เดินทางมาเหมือนกัน ทนายรณรงค์วันนี้เนี่ยนะคะก็ไปเข้าพบกับพันตำรวจเอกพงษ์จักรปรีดาการุณพงศ์ผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดค่ะ เพื่อจะไปสอบถามทางด้านคดี แล้วก็จะมาสอบถามคุณฌอน บูรณะหิรัญด้วยนะคะ ถึงกระแสข่าวที่บอกว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยไปกดดันเจ้าหน้าที่ คุณทนายก็อยากจะรู้นะคะว่า เป็นใคร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทนายรณรงค์กันหน่อยค่ะ
ของคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่ครบกำหนดออกหมายเรียกครั้งที่2แต่ทราบว่าได้มาที่โรงพักแล้ว เดิมเนี่ยทนายรณรงค์ตั้งใจจะทำหนังสือมา2ฉบับ ฉบับแรกก็คือกรณีคุณฌอนไม่มาก็จะขอให้ตำรวจใช้ตามปวิทยามาตรา 66 ขอศาลออกหมายจับแต่เมื่อคุณฌอนมาก็ต้องมาขอติดตามความคืบหน้าคดีว่าวันนี้มาให้การว่า รับสารภาพหรือปฏิเสธว่าอย่างไรบ้าง ตามสิทธิ์ที่พึงมีครับเพราะว่าที่ผ่านมามีแรงกดดันมายังพนักงานสอบสวนและก็ทางตำรวจที่โรงพักปากเกร็ดค่อนข้างเยอะ จะมาสอบถามได้ว่ามีผู้ใหญ่ที่ไหนมากดดันตำรวจในพื้นที่หรือเปล่า
ทราบได้ยังไงคะว่ามีแรงกดดันกับตำรวจเนี่ย
เรามีข้อมูลอยู่ครับมีแรงกดดันค่อนข้างจะหนักมาที่โรงพักปากเกร็ดเลยครับในการทำคดีนี้ ทั้งๆที่เป็นคดีที่ประชาชนสนใจก็ไม่น่าจะมากดดันตำรวจกันนะครับอยากให้ทำแบบตรงไปตรงมา
พอจะบอกได้ไหมคะว่ากดดันรูปแบบไหนใครกดดันเนี่ยค่ะ
คือแรงกดดันนั้นทำให้ผมไม่ทราบความคืบหน้าในทางคดีครับ ซึ่งในฐานะที่เป็นคนแจ้งความกล่าวโทษเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์รู้ เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจเขากดดันมาที่ทางตำรวจที่โรงพักอีกทีหนึ่ง เอ่ยชื่อเขาเลยครับ เรื่องนี้ให้ไปถามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีกว่า
แล้วถ้าวันนี้เรามีการเจอคุณฌอนเราจะถามอะไรบ้าง
ผมติดใจอย่างเดียวครับที่ผมต้องมาก็คือ คุณฌอนพูดในคลิปบ่อยๆว่ามีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มีผู้ ผมอยากทราบว่าผู้ใหญ่ที่คุณฌอนอ้างถึงเนี่ยผู้ใหญ่คนนั้นชื่ออะไรเป็นใครยศอะไร เป็นตำรวจหรือไม่เพราะผมกลัวว่าผู้ใหญ่จะมายุ่งกับคดีนี้ครับ
ค่ะนี่คือเสียงของทนายรณรงค์นะคะที่วันนี้เดินทางมาที่สภ.ปากเกร็ดค่ะเพื่อจะมาสอบถามคุณฌอนอย่างที่ทนายบอกแหละว่ามีผู้ใหญ่ที่พยายามจะกดดันมาที่สภ.ปากเกร็ดก็เลยอยากจะรู้ว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นน่ะเป็นใครนะคะก็ถามอยู่หลายๆครั้งค่ะคุณรณรงค์เนี่ยบอกด้วยนะคะว่าจริงๆในพื้นที่อื่นเนี่ยนะก็มีคนไปแจ้งความไว้หลายท้องที่แต่ว่าไม่มีที่ไหนคืบหน้าเท่ากับที่ปากเกร็ดเลยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทางสภ.ปากเกร็ดเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะคะ ทนายรณรงค์บอกด้วยนะคะบอกว่ายอดเงินที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีเงิน10 บาทของตัวเองด้วยหรือเปล่าที่เอาไปสมทบและเมื่อไหร่จะเอาไปส่งมอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้จบปัญหาไปคงไม่ต้องรอไฟป่าปีหน้าแล้วค่อยไปให้รับบริจาคปีนี้ก็ควรจะให้ปีนี้ก็จะได้เสร็จไปนี่คือปัญหาที่ตนเองเนี่ยยังคาใจอยู่ว่าเงินที่ตนเองบริจาคไปในนั้นเนี่ย10 บาทก็มีด้วยนะคะตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็เรียกร้องถามไปถึงคุณฌอนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณฌอนนะคะแล้วก็ไปดูท่าทีของคุณฌอนที่เข้ามาที่สภ.ปากเกร็ดหลังจากที่หายหน้าไปนานกันหน่อยค่ะ
ที่รอนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราตรวจมาประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับผม แล้วก็ ยื่นเอกสารหลักฐานทุกอย่างเพื่อที่จะ ชี้แจงทุกอย่างนะครับ
รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยครับ
ปฏิเสธหรือรับ
ให้การปฏิเสธครับเพราะว่าตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยฌอนสามารถชี้แจงได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีหลักฐานทั้งหมดด้วยครับทั้งพยานบุคคลแล้วก็พยานเอกสาร
ทุกข้อกล่าวหา
ครับผม
นะครับเจตนาฉ้อโกงประชาชนหรือไม่เนี่ยก็ผมใช้คำว่าไม่ได้เจตนาตั้งแต่ต้นแล้วกันในการที่จะให้เกิดการเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
พันที่ผม
ค่ะคุณฌอนก็พอเห็นพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณฌอนทำวันนี้ก็คือ ยกมือไหว้ทันทีเลยนะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าก็มีการรวบรวมหลักฐานต่างๆมามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะเอกสารทางการเงินยืนยันว่ามีความบริสุทธิ์ใจที่อยากจะทำเพื่อสังคมจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงของพันตำรวจเอกพงษ์จักรปรัชญาการุณพงศ์ผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดค่ะที่พูดถึงกรณีของคุณฌอนไปฟังกันค่ะ
ที่ท่าน สงสัยว่าทำไมถึงสอบนาน เพราะเราต้องตอบ คำถามรวมทั้งหลักฐานทุกประเด็นให้ครบประเด็นที่ถามก็เป็นหนึ่งในคำถามครับ
หลักฐานที่เอาให้มาค่ะเยอะมากแค่ไหนอะคะ
เบื้องต้น ก็พอประมาณครับ
อืม
ประเด็นการสอบสวนเน้นไปที่เส้นทางเงินใช่ไหมคะ
ใช้คำว่ารวบรวมหลักฐานทุกมิติครับ
ได้มีการแสดงสลิปบัตรเครดิตทุกอย่างเลยใช่ไหมคะรวมถึง statement
ต้นตรงส่วนนี้ขอไม่ตอบนะครับเพื่อเป็นเรื่องของ ปัญหาในสำนวนนะครับเราจะเสนอทางกระบวนการยุติธรรมอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าเขาไม่ยอมรับว่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะ
ตรงส่วนนี้ยังไม่ได้ไปถามเพราะว่ายังมีเวลาต้องถามอีกเพราะว่าถามในประเด็นอื่นไป2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงต่อไปก็จะถามในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
เบื้องต้นตัวเงินที่ได้รับมาเนี่ยคือตรงกับที่เขาชี้แจงไปในคลิปวิดีโอไหมคะ
ขออนุญาตอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับ ที่ท่าน
ค่ะวันนี้ทางด้านของผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดนะคะก็ให้สัมภาษณ์แบบพอประมาณนะคะท่านก็ หลักๆเนี่ยคือท่านไม่อยากจะให้ไปกระทบในเรื่องของคดีมากนะคะแล้วก็ชี้แจงว่าที่จะต้องสอบปากคำนานสอบนานหลายชั่วโมงเลยเนี่ยนะคะเพราะว่าก็มีหลากหลายประเด็นมีการรวบรวมหลักฐานทุกมิติแล้วก็บางเรื่องขอไม่ตอบเพราะว่าเป็นหลักฐานในสำนวนก็จะนำเสนอกระบวนการยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ